สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮิตนะ
ยังไงคะ
ผู้คนติดตาม
อ๋อค่ะ
คิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้
<laughs>
<laughs> ไม่ยอดวิวดูเยอะมากว่าอ๋อเขาก็ติดตามกันเรื่องต้นไม้เพราะว่าหลายๆคนก็อยากจะรู้ว่ามีอีกไหมมีอีกไหมและมีอีกไหมคำตอบคือมีอีกแน่นอน
ค่ะ มีอีกแน่นอน
เออ
เราพูดถึงต้นไม้เป็นมาหลายเทปแล้วนะคะ
ต้นไม้เป็น
ครั้งนี้ก็คือถ้าเกิดกรณีมีคนถามว่าถ้ามีต้นไม้ยืนตายภายในบ้านเนี่ย
จ้ะ
จะให้ทำยังไงกับมัน
ภายในบ้านคือขอบเขตรั้วบ้านของเราอาจารย์จ้ะ
แล้ว ใช่ มันแสดงอาการอะไรไหมหรือว่ามันเป็นสัญญาณของอะไรหรือเปล่า
อยู่ๆก็
ใช่
เหี่ยวแห้ง
ทิ้งใบแล้วก็ยืนต้นตายไปเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ยืนต้นไม้ต้นใหญ่นะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าใดๆก็ตามเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าต้นไม้มีพลังชีวิตใช่ไหมคะ แล้วเขาจะแสดงลักษณะของพลังของพื้นที่นั้นๆออกมา
ค่ะ อืม
ทีนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ภายในบ้านมีต้นไม้ยืนแห้งตาย จะเป็นสัญญาณอาถรรพ์ว่าคนในบ้านจะต้องเป็นไม้ให้รีบแก้ไขโดยตัดต้นไม้นั้นทิ้งไป
ว้า
แล้วเวลาตัดต้นไม้เนี่ยเราก็ขุดรากถอนโคนไปด้วยจะดีที่สุด
อ่า
อย่าทิ้งต้นไม้เป็นตอไว้เฉย
อ๋อ บางคนคือตัดให้เป็นตอตอทิ้งไว้
ๆ ตัดเลี่ยดินไว้เพราะมันเป็นเรื่องยากที่มัน
อ๋อที่จะขุดรากขึ้นมาอ๋อ
จะเลาะต้นไม้ใช่ ถ้าสมัยโบราณเนี่ยนะคุณเขาจะเวลาเขาตัดแล้วเขาจะเอาตอไม้ออกเนี่ยเขาจะต้อง
ค่ะ
เกลี่ยออกมาให้มีระยะก่อนแล้วเขาถึงจะ
อ่ะ ล้อม
ตัดไม้ตัดรากไม้ออกและจริงๆตามปกติมันจะมีไม้สองแบบ
ขุดอ๋อ ค่ะค่ะค่ะ อืม
ไม้ที่รากแก้วมันอ่ะจะหยั่งลงดินตรงๆ
ค่ะ
กับไม้ที่รากมันจะแผ่ออกไปอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าตัวแผ่เนี่ยไม่เท่าไหร่ตัวที่ยิงลงไปตรงๆเนี่ยมันจะต้องไปตัดไอ้ข้างล่างนั้นมาไงบางทีก็เลยต้องหาพวกมืออาชีพ
อืม อ่า
<laughs> มาทำเหมือนกันนะในการที่จะแต่ใดๆก็ตามสมมุติว่านะคะถ้าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเราไม่ได้ใช้ในการก่อสร้างบ้านเนี่ยเราก็ยังพอที่จะตัดให้เรียบเรียที่สุดติดดินที่สุดละกัน
ค่ะค่ะ อ่า ค่ะ
แค่นั้นแหละอันนั้นโอเคแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่จะต้องมีการสร้างบ้านนะสร้างบ้านสร้างอาคารเนี่ยอย่าทับตอไม้คนเขาถือ
อืมค่ะ
คือในวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยถือว่าเป็นอาถรรพ์แบบหนึ่งแต่ว่าถ้าอธิบายได้โดยทางวิทยาศาสตร์แล้วอะค่ะ
อืม
ซากพวกนี้มันเกิดการเน่าเปื่อยถูกไหม
ดิฉันเคยมีคำถามอันนี้เหมือนกันที่อยู่ในหัวสมองอะนะแต่ว่าก็เห็นเขาทำกันได้เพียงแต่ว่ามันมีรากอยู่ใช่ไหมแล้วเรากำลังจะสร้างบ้านทับใช่ไหมดิฉันคำนึงถึงเสาเข็มอะแล้วหมายความว่าแสดงว่าตอกแล้วก็
อืม ค่ะ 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 ใช่ อืม ค่ะ คือ
หั่นมันไปได้อย่างเงี้ยเหรอนึกออกไหมฉันแค่มองว่าเอ้ยมันจะทะลุลงไปได้ยังไง
หมายความว่าเขา ตอกเสาเข็มลงไปในรากต้นไม้รากไม้เหรออ๋อ
เวลาคนเราจะสร้างบ้านถูกต้องไหม ถ้ามันมีรากเราไม่มีวันรู้สมมุติว่าโอเคเอาต้นไม้ออกเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อ่ะ
อ่ะตามหมู่อะไรก็ตามตามหมู่บ้าน
อันนั้นมันเป็นรากแขนงแล้วไงคุณแต่อันนี้พูดถึงตอไม้ใช่สมมุติว่าถ้ามันเป็นตอไม้ใหญ่เนี่ยใน
อ๋อมันก็ไม่แข็งใช่ไหมอ๋อ
ในอนาคตยังไงเนี่ยพอมันตายแล้วมันต้องเกิดการย่อยสลาย
อ่า
โดยทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยการย่อยสลายสุดท้ายที่สุดแล้วมันก็จะกลายเป็นหลุม แล้วมันก็จะกลายเป็นแก๊สพิษอยู่ข้างล่างนึกออกไหม
อ๋อแต่สุดท้ายยังไงเวลาที่จะสร้างบ้านก็ต้องเอาตอออกอยู่แล้วอ่ะโอเคโอเค
ใช่ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นในกรณีที่จะสร้างอาคารอะไรทับเนี่ยจะต้องขุดรากถอนโคนเหมือนที่บอก
อืม
แต่ถ้าเป็นกรณีพื้นที่โล่งๆแล้วมันยืนต้นตายแล้วเราทำได้แค่ตัดโคนต้นนี้ก็คือตัดให้มันติดดินที่สุดละกันแล้วก็กลบฝังไปอันนั้นก็พอได้นะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ วิชาคำว่าต้นไม้ตายเนี่ยไม่ได้บอกเฉพาะแค่ว่า
ค่ะ
ตายแล้วเป็นอาถรรพ์นะ บอกด้วยว่าตายตรงไหนแล้วใครจะเป็นไม้นึกออกป่ะ
อ๋ออยู่ที่ทิศทาง
ถูกต้อง
ที่ต้นไม้อยู่ในบริเวณบ้านเรา
ใช่ค่ะทีนี้ในกรณีถ้าเกิดว่าทางด้านขวามือของประตูหน้าคำว่าขวามือที่ก็คือยืนหันหน้าออกไปจากหน้าบ้านนะ
เอาน่าสนใจ โอเคยืนหันออกไป
ยืนหันหน้าออกไป ขวามือของประตูหน้ามีต้นไม้ยืนตายอยู่ จะมีผลเสียต่อผู้หญิงในบ้านนั้นทำให้มีปัญหาเรื่องสุขภาพต้องทำงานหนัก
โอ้
หรืออาจประสบอุบัติเหตุที่ร้ายแรง
เรียกว่าฝั่งเสือของบ้าน
ถูกต้อง
อืม
ในกรณีที่เป็นฝั่งซ้ายมือล่ะ
ค่ะ
มีต้นไม้ยืนตายอยู่นะคะจะมีผลเสียต่อผู้ชายในบ้านนั้น
อืม อืม
ทำให้มีปัญหาเรื่องสุขภาพ อาจมีคดีความหรือนิสัยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดี
ก็คือฝั่งมังกรนี่แหละ
ถูกต้อง
เปลี่ยนเลยต้นไม้ตายปุ๊บชีวิตเปลี่ยน
คือ ใช่
มันส่งผล
พฤติกรรมจะเปลี่ยนแปลงไป
มันมีพลังในทางลบทางหยินทางอะไรที่มันจะส่ง
พูดง่ายๆว่าทางฝั่งมังกรเนี่ยเราบอกกันแล้วว่าเป็นธาตุไม้ถูกไหมคะแล้วเขาเป็นธาตุไม้หยาง
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เวลาเป็นไม้ยืนต้นตายเนี่ยมันก็จะกลายสภาวะเป็นหยินอัปมงคลไปแล้วไง มันก็ทำลายสภาวะหยางมงคลของฝั่งมังกรไป มันก็เลยมีผลกระทบต่อผู้ชาย แล้วไอ้เรื่องคดีความเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าบ้านนั้นมีแนวเหนือใต้แล้วสร้างในยุค8คุณว่าส่วนใหญ่ดาวเนี่ยมันจะเป็นคู่ดาว3 4ไงอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ค่ะ ค่ะธาตุไม้
พอมันถูกกระตุ้นด้วยความเป็นไม้หยินเนี่ย
อ่า
มันก็จะเกิดปัญหาและคดีความเนี่ยมีแน่นอน บางครั้งเนี่ยนะคดีความเนี่ยก็เกิดจากในบ้านนั่นแหละ วาจากระทบกระทั่งกันในบ้านแล้วก็ลามไปจนกระทั่งเป็นกลายเป็นใช
เป็นเรื่องเป็นราว่
ไม่จบไม่สิ้นกันไปืเนี่ยถึงบอกว่าแค่ต้นไม้ยืนตายเนี่ยแค่ตำแหน่งก็มีปัญหาแล้ว
อ ม
อีกตำแหน่งหนึ่ง ทิศตะวันตกเฉียงเหนือของพื้นที่
อืมที่ผู้ปกป้องคุ้มครองของเรา
รอบบ้าน เวลาเราจะดูทิศตะวันตกเฉียงเหนือเราจะดูจากตรงไหนนะคะ
อืม ค่ะ
ยืนอยู่ในบ้านก่อน ยืนอยู่ในบ้าน
อ่ะ ค่ะ
เอาหาดูซิกลางบ้านอยู่ประมาณไหน
อ่าบริเวณกลางบ้านอือฮึ
ประมาณการก็ได้นะ แล้วก็ดูซิว่าทิศตะวันตกเฉียงเหนือของบ้านอยู่ตรงไหน
ค่ะ
ตะวันตกเฉียงเหนือในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าพระอาทิตย์ตกแล้วเฉียงไปนะคะ ให้ดูองศานะ องศาโดยประมาณคือ
ประมาณ 300ถึง330 360ประมาณนี้
ใช่ใช่ อันนี้คือขอบเขตของทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ
อ่า 300 300 ค่ะ
ในกรณีที่เราอยากจะใช้เข็มทิศนะ
อืม
ถ้าในทิศตะวันตกเฉียงเหนือมีต้นไม้ยืนตายอยู่ จะเป็นสัญญาณว่าคนในบ้านนั้นจะไร้ทายาทสืบสกุล แต่ แม้ว่าคุณจะย้ายเข้าอยู่โดยคุณมีทายาทแล้วเรียบร้อยคุณมีทายาทก่อนที่จะต้นไม้นี้จะตาย
จ้า อือฮะ
มันก็จะทำให้ไม่มีลูกหลานคนไหนยอมอยู่บ้านหลังนี้จ้ะ
อ๋อ
ทุกคนก็จะพูดง่ายๆว่าแตกสานซ่านเซนบ้านนี้ไม่มีทายาทละกัน
มีอยู่บ้านหลังหนึ่งเคยบอกว่าแต่ก่อนลูกชายเป็นคนขยันขันแข็งมาก
อืม จ้ะ อืม
เอาการเอางาน
ค่ะ
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นค่ะ ลูก ดาวลงคือหมายถึงว่าเปลี่ยนเป็นคนละคน ไม่เอาการเอางานนอน
อืม
ไม่สนใจไม่ขยันกลับมามีปัญหาคือแต่ว่าเป็นเหมือนคนเงียบอ่ะคนเงียบ
อืม ค่ะ หรอ เก็บตัวไปเลย
เออเก็บตัวไปเลยก็เลยถามว่าพี่ช่วยสำรวจมีอะไรผิดปกติไหมเขาบอกว่า
อืม เขาบอกว่าไง
เขาบอกเออจริงมันอยู่ๆมันมีต้นไม้อ่ะตาย ที่หน้าบ้านแต่ว่ามันคือฝั่งซ้ายแต่เขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือหรือเปล่า
อืม
เออก็เลยบอกโอเคมันอะไรที่มันผิดปกติมันเหี่ยวอย่างนั้นพี่ลองจัดการซ่อมแซมถ้ามีพื้นบ้านที่แตกหรืออะไรก็ตามซ่อมแซมไหมลองเอาต้นไม้ที่พี่บอกอะถ้าพี่รู้สึกผิดปกติอะไรเอาตรงนั้นออกไหม
ค่ะ อืม
ก็หายไปสักพักหนึ่งก็เจอหน้ากันแล้วก็บอกว่าเป็นไงบ้างพี่ลูกเขาบอกเอาเขากลับไปหางานทำแล้ว
หลังจากตัดต้นไม้ต้นนั้นไป
ใช่
นั่นไงฉันบอกแล้วคือ
ดิฉันก็คิดว่า
แล้วคุณจำเคสนั้นได้ไหมเคสที่เราไปแล้วก็บ้านหลังนั้นอ่ะเขาจะ
อืม
renovate แล้วมันเป็นบ้านร้างมาก่อนเอ้ยเขาแล้วก็
จ้ะ ค่ะ
อาจารย์ไปชี้
อือฮึ
ว่าบ้านนี้เนี่ยใครอยู่อ่ะก็จะไม่ประสบความสำเร็จอ่ะเพราะว่ามันมีต้นตาลยอดด้วนอยู่สี่ต้นที่มันยืนต้นตายอะแล้วมันก็มีบังเอิญสี่เลยนะอันนี้เนี่ยใช่หัวกุดมาเลยแล้วกุดทั้งสี่ต้นด้วย
ค่ะ เออ หัวกุดมาเลยอ่ะต้นตาลหัวกุด อืม
แล้วเลขสี่คืออะไร
หวนช่างค่ะ
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้บ้านนี้เนี่ยใครเข้าอยู่ก็ไม่ประสบความสำเร็จไง
เออ
เพราะว่าดาวเหวินชาติเนี่ยนอกจากจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการเรียนการศึกษาแล้วยังเกี่ยวเนื่องถึงเรื่องของการแข่งขันอีกด้วย พูดถึงเหวินชาตินี่นะ เดี๋ยวสักวันจะเอาวิชาลับมาเล่าให้ฟัง
ว้าอยากฟัง
เรื่องเกี่ยวกับเหวินช่างไหว้อะไรให้ดาวเหวินช่างแล้วได้เรื่องอะไรนี
นั่นนั่นนั่น่นั่น
อันนี้เก็บไว้ตอนไหนดี
เสียง FC แบบว่าคอมเมนต์เข้ามาว่าเอาเลยตอนหน้าต้นไม้ไม่เอาแล้วอะไรไม่ได้รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งให้มันจบซีรีส์เป็นตอนๆไปก่อนค่ะอ่ะแล้วเดี๋ยวตอนหน้ายังต้นไม้อยู่นะ
<laughs> ค่ะ จ้ะ ยังต้นไม้อยู่เพราะว่าตอนหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับต้นไม้มงคลในเมื่อครั้งนี้เป็นต้นไม้ตายใช่ไหม
อ่ะ ถูก
ทำให้สุขภาพเสียหายแล้วทำให้เป็นไม้ทำให้เกิดคดีความแล้วแล้วต้นไม้อะไรล่ะที่จะช่วยมาส่งเสริมเรื่องประสบความสำเร็จและสุขภาพดีอายุยืน
อืม ค่ะ อืม งั้นไปตามกันตอนหน้าค่ะ
วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ